เทแชมพู เดี๋ยวจะบอกว่าจะไปทำอะไรวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมีงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าที่อำเภอลำปลายมาศนั่นเอง ก็จะมีการเตรียมน้องบุญกอบนะครับ เอาเข้าไปล้างทำความสะอาดนิดนึง ก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากนะครับ ก็จะมีคราบแมงคราบอะไรเล็กน้อย แล้วก็ฝุ่นภายในก็เดี๋ยวเช็ดๆเป่าๆเอา ก็เรียบร้อยแล้ว ปกติก็จะพาน้องไปล้างคาแคร์นะครับ แต่วันนี้นะ มันไม่ค่อยเปื้อนเยอะเท่าไหร่ น้ำมันยังเหลือ องศาการเอียงของพวงมาลัยเห็นไหม ไปพวกเราเดินทาง เดี๋ยวเซ็นเซอร์จะทำงานนะครับทุกคน มันไม่ทำงานก็ช่างมัน <laughs> ไม่เห็นแผงกัน <laughs> นี่พวงมาลัยก็กระชับนะครับ ขับได้สบายกันเลยทีเดียว หน้าจอกลางก็ 8 นิ้ว หน้าจอ MID ก็ 7 นิ้วนะครับ เอ้ย หน้าจอกลาง 9 นิ้วสำหรับตัวเกรด ZP ขึ้นไปจนถึง M นะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนี่ ก็ควบคุมง่ายๆได้แบบนี้เลย แต่เราก็มาถึงที่ทำความสะอาดนะครับ นี่เบรกมือ <laughs> เมื่อกี้เครื่องมันดับเองนะครับ พอเมื่อกี้เหยียบเบรกใช่ไหม แล้วมันก็ดับแสดงว่าขึ้นเนี่ยไอตัว A ขึ้นเขียวๆเนี่ย ก็มันจะดับเอง แสดงว่าระบบที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษขึ้นสู่อากาศครับ มันทำงาน ถ้าเราขยับเบรกหรือว่าขยับพวงมาลัยก็ได้ เนี่ย เขาก็จะสตาร์ทเครื่องติดให้อีกทีหนึ่ง แต่เมื่อกี้ที่เรายังไม่อยากให้ดับเพราะว่าเราจะเอาใบปัดน้ำฝนขึ้น เอาใบปัดน้ำฝนแบบ built-in ขึ้นนะกดตัวนี้เข้าหาพวงมาลัย ฟึบเรียบร้อย แล้วก็มายก แล้วก็รอฉีดน้ำ ก่อนล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมาฉีดน้ำไล่คราบต่างๆนะครับแล้วก็ไล่พวกเศษฝุ่นเศษผงนะ ที่ติดอยู่ตามตัวถังของรถแบบนี้ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยมันอาจจะเป็นคราบที่มีความแข็งเนาะพอเรา เอาฟองน้ำถูหรือเอาผ้าถูเนี่ยมันก็จะไปขูดขีดกับตัวสีของรถนะครับทำให้สีอาจจะเป็นรอยได้ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราฉีดน้ำแบบนี้นะครับ มันช่วยชโลมพวกแมงนะครับที่ ติดอยู่ตรงกระจังหน้าหรือว่าตัวถังของรถนะครับให้มีความอ่อนตัวแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองแต่ว่าโดยปกตินะครับร้านคาร์แคร์เนี่ยเขาจะมี น้ำยาที่ ขจัดคราบนะครับแต่เราไม่มี เดี๋ยวทำความสะอาดตัวถังกันแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้ว ขั้นตอนแรกเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ เอาน้ำ ฉีดไล่ฝุ่นไล่สิ่งสกปรกนะครับขั้นตอนที่2เราก็เริ่มทำความสะอาดเอาแชมพูนะครับ ทำความสะอาดที่ตัวถังนั่นเอง ก็ทำแบบนี้รอบคัน หลังจากนั้นก็ค่อยฉีดน้ำไล่อีกทีหนึ่ง เวลาที่เรายกที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะครับเนี่ยมันก็ทำให้เราทำความสะอาดกระจกได้แบบนี้เลย แต่ตัวนี้มันชอบเป็นแมงเป็นอะไรโอ้โหเสื้อเปื้อน รอฝั่งนู้น ฝั่งนี้บ้างทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน ทีนี้ก็ได้เวลา ฉีดไล่ ปกติมันจะมีผ้าผืนใหญ่แต่ว่าอยู่ในห้องส่งเสริมเขาล็อกไว้นะครับ อันนี้แต่เช้าเกิน ก็เดี๋ยวเราไปเอาผ้าชามัว ซึ่งเซลล์ทุกคนต้องมีแหละผ้าชามัว ผ้าชามัว ไขควง อาวุธประจำกาย เครื่องคิดเลข แฟ้มขายนะครับ เซลล์ทุกคนต้องมี เดี๋ยวฉีดทำความสะอาดก่อน ฉีดน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนี้เราก็ไป Unlock Your Potential นะครับ เช็ดรถเหนือลิมิตพิชิตโลก <laughs> ติดฟิล์มให้บางเกิน ไม่เหมือนบุญโฮมนะ บุญโฮมฟิล์มจะเข้มกว่านิดนึง แต่ถ้าบุญยังนี่เข้มกว่าบุญโฮมอีกนะ งั้นไปไหนมาไหนเดินทางมันก็สบายไงไกลๆ สตาร์ท ปรับแอร์นิดนึงให้ลงหาเท้านิดนึง เพราะว่าเท้าเราเปียกๆ กล้องมองหลังทำงาน คอยดูนะหลังจากที่รถขยับ เจ้าใบปัดน้ำฝนมันก็จะลงมายังจุดเดิมนี่ แน่นอนจริงๆเลย นะครับไม่มีเสียงเตือนจากด้านหลังนะครับแสดงว่าเหตุการณ์ปกติเพราะถ้ามี วัตถุด้านหลังเขาจะมีเตือนลูกศรจื้อว่ามาจากฝั่งขวาหรือว่ามาจากฝั่งซ้าย นี่หมุนตามพวงมาลัยได้ด้วย เวลาที่เราเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้นะเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเกียร์หนึ่งแบบนี้ นี่ เวลาเราขยับขึ้นเกียร์2มันก็จะเป็นเกียร์2แบบนี้ เนี่ยด้วยความเร็วแค่นี้มันก็ให้สูงสุดแค่เกียร์2กับเกียร์1แค่นั้นแหละ เวลาปัดไปด้านซ้ายปุ๊บมันก็จะเป็นเกียร์ ออโต้คืนแต่ว่าถ้าตัว Paddle Shift เราไม่ต้องนะเราสามารถใช้ได้เลยนะครับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์จากตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะเป็น ตัวเกียร์ออโต้ให้จอดตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าจอดทางหน้าแดดมันสาดถอยนิดนึง โอเค ก็ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่รอดูรีวิวก็ขอเป็นสักวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับมีส่งรถวันเสาร์ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็วันนี้งานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมีตัวเกรด L แคปยกสูงนะครับ765,000 สีขาวลดลงอีก 7,000 บาทนะครับ733อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูวันพรุ่งนี้753 753มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะครับถ้าไม่ติดอะไรเนาะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปเช็ดรถกันทุกคนแล้วก็ก่อนเช็ดรถเราก็จะเอา เปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ หน้าจอ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายก็สามารถเชื่อมต่อได้แต่นี้เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตรงนี้เสียบสายนะครับเพื่อเป็นการชาร์จแบตเนาะ ขนาดจอดตรงนี้แดดยังมาส่องเราถอยหลังไปดีกว่า โอเคทุกคน